พาท่านผู้ชมมาดูนวัตกรรมด้านสุขภาพกันบ้างค่ะ ปตท.เขาจับมือกับ True Digital พัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการดูแลสุขภาพอย่างครบวงจร ยกระดับบริการด้านสาธารณสุขให้คนไทยเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ครอบคลุมทั่วถึงและมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนค่ะดร.บุรณินทร์ รัตนสมบัติประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจใหม่และโครงสร้างพื้นฐานบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อสุขภาพระหว่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและบริษัท True Digital Group จำกัดดร.บุรณินทร์บอกว่าปตท.มีเป้าหมายในการพัฒนา New S-Curve หรือธุรกิจใหม่ด้วยการนำปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นตัวขับเคลื่อนเห็นความสำคัญของการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาอำนวยความสะดวกให้ประชาชนคนไทยสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ครอบคลุมและทั่วถึงมากขึ้นความร่วมมือกับ True Digital Group ในครั้งนี้เป็นการจับมือกับหนึ่งในพันธมิตรที่มีความชำนาญในการนำเทคโนโลยีมาพัฒนาระบบการแพทย์ทางไกลหรือ Telemedicine สนับสนุนงานบริการด้านสุขภาพแก่ประชาชนอย่างครบวงจรในรูปแบบ online to offline และระบบ Telemedicine เฉพาะทางที่มุ่งเน้นกลุ่มโรคไม่ติดต่อซึ่งเป็นกลุ่มโรคที่คนไทยมีแนวโน้มป่วยมากขึ้นในทุกปีและต้องใช้บริการทางการแพทย์ในระยะยาวเพื่อให้กลุ่มเสี่ยงและผู้ป่วยกลุ่ม NCD สามารถใช้ชีวิตได้เป็นปกติคุณณัฐวุฒิ อมรวิวัฒน์ประธานกรรมการบริษัท True Digital Group บอกว่าความร่วมมือครั้งนี้จะนำไปสู่นวัตกรรมผลิตภัณฑ์และบริการด้านสุขภาพที่สามารถใช้งานได้จริงเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีขึ้นและสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ครอบคลุมและทั่วถึงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะวันนี้ดิฉันสร้อยฟ้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ